ประตูแห่งการพบพานเลือกใครดี แล้วการได้ตัวละครฟรีๆจากตัวละครซีซั่นประจำ patch เนี่ยทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Black Clover M ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยดูนี่เลยครับ ประตูแห่งการพบพานครับผม ซึ่งตัวเกมนะครับเขาจะแจกกุญแจแห่งการพบพานเนี่ยมาให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะครับสำหรับซีซั่นแรกคนละ 1 อันครับผม ซึ่งเจ้ากุญแจนี้หลังจากที่เพื่อนๆกดใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเกิดเป็นประตูแห่งการพบพานแบบนี้ขึ้นมาครับผมพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นการให้เพื่อนๆเนี่ยทำภารกิจให้สำเร็จทั้งหมด 6 ภารกิจด้วยกันครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันครับว่า 6 ภารกิจนี้เนี่ยทำยังไงบ้างครับและในช่วงท้ายเราก็จะมาคุยกันว่า 3 ตัวนี้เอาจริงๆเราควรเลือกตัวละครไหนครับผมขอเริ่มจากตัวของ dungeon ผ่านโถงความทรงจำ3 ครั้งนะครับผมให้เพื่อนๆไปที่ท้าทายได้เลยครับผม เพื่อนๆก็จะเจอหัวข้อโถงความทรงจำแบบนี้ครับอันนี้เขาเนี่ยจะมีตั๋วอยู่แล้วครับประมาณ 6 ใบต่อวันเนาะเราเนี่ยก็มาไล่ลง dungeon ไปเรื่อยๆครับลงเท่าที่ไหวเลยแบบไหนก็ได้ 3 ครั้งเท่านั้นก็ผ่านแล้วครับสำหรับภารกิจแรกครับ ภารกิจที่ 2 ครับผ่านการลาดตระเวนผูกสัมพันธ์ dungeon นี้ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ท้าทายได้เหมือนกันครับผมจะเจอกับหัวข้อการลาดตระเวนผูกสัมพันธ์ตัวนี้จะเป็น dungeon เก็บดาวต่างๆครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเดินทางมาที่ dungeon แบบนี้ครับแล้วก็ลง dungeon เพื่อเก็บดาวกัน dungeon พวกนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ค่าสายสัมพันธ์เนี่ยเยอะเลยทีเดียวครับผมลงต่อเนื่องไปเลยครับ50 ครั้งซึ่งผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไล่ลงนะครับตั้งแต่โลก1ไล่มาเรื่อยๆเลยครับใครที่ยังไม่เคยลงมาลงเลยแล้วก็เอาตัวละครที่เราต้องการเก็บหัวใจมาลงครับให้ครบ50 ครั้งแบบนี้ ถัดมาหัวข้อที่ 3 ครับต่อสู้ในสนามประลอง15 ครั้งครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวของหัวข้อสนามประลองแบบนี้นะครับหรือว่า PVP นั่นเองครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็หาคู่ต่อสู้ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ลงต่อเนื่องกัน15 ครั้ง
Phew. Scary business.
ตัวการต่อสู้สนามประลอง 15 ครั้งเนี่ยก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปครับอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งครับผม ถัดมาครับผมในหัวข้อถัดมาคือการอัพเลเวลจอมเวทไปเป็น 80 แล้วก็มีจอมเวทคนหนึ่งเป็นระดับ LR ครับ2หัวข้อนี้เนี่ยจะต่อเนื่องกันเลยครับผมสำหรับหัวข้อนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการอัพเลเวลตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยมาแตะที่ 80 เอาไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเลื่อนระดับครับไปเป็นระดับ LR ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ทรัพยากรพอสมควรครับสำเร็จ 1 ตัวก็ได้รับความสำเร็จภารกิจเรียบร้อยครับ และหัวข้อสุดท้ายครับผม อันนี้ยากที่สุดหรือว่าใช้เวลาเยอะที่สุดเลยครับกับผ่านความท้าทายจำกัดครับผมสำหรับหัวข้อนี้นะครับจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่หน้าท้าทายจะเจอกับท้าทายจำกัดครับตัวนี้จะมีการลงท้าทาย 6 ครั้งต่อวันครับซึ่ง 20 ครั้งเนี่ยที่เขากำหนดเอาไว้เราก็จะต้องใช้เวลาถึง 4 วันด้วยกันในการสำเร็จทั้งหมดครับและจะต้องเป็น 4 วันที่เราเนี่ยทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาไล่ลงทุกๆสิทธิ์ที่คงเหลือของเพื่อนๆนะครับให้ครบทุกดันเลยลงเท่าที่ไหวได้เลยครับครบ 20 ครั้งก็จะได้ครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยบังเอิญบอกว่าเอ้ยตอนแรกอยากได้ยามิซึเกฮิโร่แต่ว่าอยากจะกดรีเซ็ตครับผมเขาเนี่ยจะบอกเลยครับว่าถ้ารีเซ็ตแล้วจะลบรายละเอียดภารกิจที่สำเร็จแล้วทั้งหมดนะครับแน่ใจหรือเปล่าว่าจะลบครับก็คือเราจะต้องไปไล่ทำภารกิจใหม่นะครับถ้าเป็นภารกิจที่เป็น LR หรือว่าเลเวลแบบนี้มันก็จะได้เลยครับแต่เป็นพวกภารกิจที่สำเร็จเป็นจำนวนครั้งเนี่ยเราจะต้องไปไล่ทำใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะรีเนี่ยก็ถามว่ารีได้ไหมรีได้แต่ก็ต้องระวังดีๆว่าเราจะต้องมานั่งเก็บใหม่นะครับแล้วก็ยังใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อย4วันแน่นอนสำหรับตัวของการท้าทายจำกัดตัวนี้ครับหากเราเนี่ยสำเร็จหมดแล้วนะครับผมเราก็กดสำเร็จแบบนี้ได้เลยครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกตัวละครแบบนี้แล้วก็กดได้เลยครับรับแล้วยืนยัน
Push past your limits.
นี่เลย
Hey, Brad, it's time to move.
นี่ ไอ้มาแล้วครับผมยามิซึเกฮิโร่ในวิทยาลัยโคเวอร์นะครับผมยามิฟ้าของทุกคนนั่นเองกดยืนยันไปได้เลยครับ ซึ่งตัวของกุญแจตัวนี้นะครับเขาก็จะมีการแจกอยู่เรื่อยๆพอสมควรครับผมอย่างเช่นณแผ่นแรกเนี่ยเขาแจกทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บเพิ่มเติมได้อีกครับจากตัวของภารกิจระดับสูงแบบนี้ครับผมในแพทถัดไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาตัวของกุญแจตัวนี้ไปปลดล็อกตัวละครได้เรื่อยๆครับซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความใจดีของเกมครับที่จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ตัวละคร5ดาวกันในแต่ละ patch ครับ patch นี้ใครไม่อยากได้แล้วก็เก็บกุญแจดองเอาไว้ใน patch ถัดไปได้นะครับผมจะเป็นการเลือกจอมเวทประจำซีซั่นครับหลังจาก2ดอกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในร้านค้าของเกมนะหน้า Black Crystal ด้านหลังสุดนะครับผมเราก็จะเจอกับกุญแจแห่งการพบพานแบบนี้ครับซึ่งบางซีซั่นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถูกการแจกมานะครับเราก็อาจจะต้องเอาเสียเพชร600เนี่ยมาซื้อแต่ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับเราเนี่ยเสียน้อยมากๆแต่ว่าได้ตัวละคร5ดาวประจำ patch นั้นมาเลยครับ1ตัว ทีนี้คำถามถัดมาครับผมสำหรับจอมเวททั้ง 3 ที่
I've got 3 daughters, you know.
อยู่ใน patch นี้นะครับประกอบไปด้วยอาสตา มิโมซาเวอร์มิเลียนครับ และก็ยามิ ซึเกฮิโร่
Hey, Brad, it's time to move.
ทั้ง 3 ตัวนี้เลือกใครดีครับหากใครเนี่ยยังไม่มีสักตัวละครเลยนะครับ ผมเนี่ยจะเชียร์ให้เลือกยามิซึเกฮิโร่ครับ มาเป็นตัวละคร damage ในช่วงต้นเกมครับ เราจะต้องใช้เขาเนี่ยในการลง dungeon นะ ไม่ว่าจะเป็น dungeon ธรรมดาเขตเมืองหรือว่าถ้ำน้ำแข็งนะครับ เราจะลง dungeon แดงเพื่อหานี่เลยครับผม อย่างเช่น dungeon แรกเนี่ยเราก็จะมาตามหาเซต artifact ดาวแบบนี้ครับ มันจะบวก orb ดีมากๆครับผม หาเซต artifact เสร็จแล้วเราก็จะต้องตีบวกอีกครับ เราก็จะต้องมาฟาร์มไอ้เจ้า dungeon เขตพลังตัวนี้ครับผมก็เป็น dungeon แดงอยู่ดี ถ้าเราลงระดับสูงๆ แล้วก็เราก็จะสามารถตีบวกเจ้าพวกอุปกรณ์ของเราได้เป็นอย่างดีครับถ้ำน้ำแข็งเช่นกันครับผม แรกๆเนี่ยเพื่อนๆคงจะอยากได้ตัวของผลึกที่เกี่ยวกับการโจมตีไปก่อนถ้ำน้ำแข็งฝั่งพลังเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะต้องใช้ตัวละครที่เป็นฝั่งเทคนิคหรือว่าสีฟ้าในการลงนั่นเองครับ แต่ เตือนไว้นิด
Hey, Brad, it's time to move.
นึงนะครับสำหรับตัวของยามิเองนะครับผมตัวละครเนี้ยใน patch หลังๆเนี่ยความสำคัญของเขาก็จะลดลง แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นเกมตอนนี้นะครับประมาณซีซั่นแรกซีซั่น2แบบนี้ เราจะต้องฟาร์มกันอย่างหนักๆเลย การมียามิฟ้าเนี่ยก็จะทำให้ ID ของเพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายขึ้นครับ
Push past my limit!
ถัดมาครับมาที่มิโมซากันบ้างนะครับสำหรับตัวละครฝั่ง healer กันบ้าง ตัวละครนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร heal ที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับด้วยความเป็นตัวละคร SSR การอัพเอยการหา skill ประจำตัวแบบนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับตัว heal หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะหันไปปั้นน้องชามี่แทนนะ ซึ่งก็สามารถใช้แทนได้เป็นอย่างดีเลยครับหรือจะเป็นมิโมซาในร่าง SR ก็ตาม ก็จะมีคนหยิบมาใช้เยอะเหมือนกันครับ ซึ่งตัวละคร heal เนี่ยในบาง stage ที่เราต้องการให้จบดันเร็วๆนะครับเราก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการยื้อเกมเพื่อให้ผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งตัวละคร heal ก็ถือว่าจำเป็นครับผม
Be buddies.
สุดท้ายครับผมสำหรับ Asta กันบ้างครับสำหรับตัวละครนี้หากเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร damage หลักประมาณนึงอยู่แล้วนะ ตัวละครแอสตาจะโดดเด่นมากๆในการทำ damage เดี่ยวครับเวลาตี monster เดี่ยวๆเนี่ยแอสตาจะตีแรงมากๆครับสามารถเก็บ monster หรือว่าศัตรูได้เป็นตัวๆเลยครับฟันหายฟันหายแบบนั้นเลย แต่ด้วยความเดี่ยวแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเก่งกับ monster กลุ่มเท่าไหร่ครับ ผมชอบนะครับสำหรับแอสตาผมใช้เป็นตัวละคร main ของผมเลย 1 ตัวครับผมเพราะว่าได้มาเยอะในช่วงเริ่มต้นเกม ก็เลยปั้นซะเลยเต็มที่ครับผมก็นี่แหละครับข้อดีคือเก็บ monster อย่างรวดเร็วเป็นตัวๆไป แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอย่างมหาศาลตรงที่ว่ามอนกลุ่มมาก็จะลำบากนิดนึงครับตัวละครนี้ก็จะเหมาะกับพวก PVP หรือว่าเอาไปตีบอสแบบนี้ครับ
Your opponent is me!
I've got three
สุดท้ายนี้นะครับทุกตัวละครของเกมนี้นะ ครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามนะต้องอาศัยการปั้นนะครับถึงจะได้เริ่มใช้งานนะ
The weak shall be. I've got three daughters.
เพราะงั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยรีบๆเลยครับผมหาตัวละครเมนของเพื่อนๆนะ แล้วก็ปั้นนำไปได้เลยครับไกลๆเลยในซีซั่น1เนี่ยตัวละครยังมีความต่างไม่มากนักขนาดนั้นนะครับผมก็ปั้นไปก่อนได้เลยครับเพื่อเล่นในช่วงต้นเกมนี้หรือใครเพิ่งมาวันที่4นะครับผมแล้วเพิ่งได้ยามีฟ้ามาก็เริ่มปั้นยามีฟ้าในวันที่
Hey, Brad, it's time to move.
4 ตอนนี้ก็ได้
Hey, Brad, it's time to move.
ครับ โดยสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับประตูแห่งความพบพานเพื่อนๆทำเสร็จทั้งหมด 6 ภารกิจแลกรับตัวละครประจำซีซั่นไป 1 ตัวแบบเลือกได้เลยโดยการเลือกผม แนะนำเป็นตัวละครอย่างยามิฟ้าหามาติด
Hey, Brad, it's time to move.
ID หามาเป็นตัวฟาร์มในช่วงต้นเกมมิโมซาแล้วแต่ว่าอยากจะมีตัว Heal SSR ตัวชุบ SSR ติด ID ไหมส่วนแอสตาจะโดดเด่นในเรื่องบางคอนเทนต์นะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับและ patch ถัดไปเนี่ยแอสตาก็อาจจะเจอตัวละครอื่นๆเนี่ยกลบเข้าไปนะครับผม นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ 126,161 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปฟาร์มต่อแล้วนะครับเพิ่งได้ยามีฟ้ามาไปลุยกันสักหน่อยครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.